หลายครั้งที่ชีวิตคนเรามักยืนอยู่บนความไม่แน่นอน จนบางทีก็ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าหนทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไรบ้าง ดังนั้นการเตรียมพร้อมรับมือกับทุกๆสถานการณ์ หรือการหัดสร้างความเข้มแข็งให้ตัวเอง จึงถือเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับคนทุกคน เพราะถ้าหากเราเข้มแข็ง และรู้จักวิธีการจัดการอุปสรรคยากๆได้แล้วก็จะสามารถช่วยให้การใช้ชีวิตในแต่ละวัน เป็นเรื่องที่ง่ายดายมากยิ่งขึ้น เทคนิคสร้างความเข้มแข็งให้ตัวเอง ไม่หวั่นแม้ต้องเจอเรื่องยาก ข้อที่ 1 นึกถึงเรื่องยากๆที่เคยก้าวผ่านมันมาได้ บางครั้ง วิธีให้กำลังใจตัวเอง หรือการปลอบใจตัวเองที่ดีที่สุด อาจเกิดจากการนึกถึงปัญหา หรือเรื่องยากๆในอดีตที่เคยก้าวข้ามมันมาได้ ทำไมเราต้องคิดแบบนี้ มันก็เพราะว่าคงไม่มีสิ่งไหนยากอีกแล้ว หากเราเคยผ่านพ้นเรื่องที่คิดว่ายากที่สุดในชีวิตมาได้ ฉะนั้นถ้ามองปัญหาให้เห็นในอีกมุมหนึ่ง ก็จะค้นพบข้อดีว่ามันคือบทเรียนสำคัญที่อาจหาไม่ได้จากหนังสือเล่มไหนเลย ข้อที่ 2 สร้างความเด็ดเดี่ยว มั่นคงให้เกิดขึ้นกับตัวเอง หากไม่อยากเป็นคนใจอ่อน หรือรู้สึกอ่อนไหวง่ายไปกับทุกๆเรื่อง บางทีน่าจะลองหันมาเพิ่มความเชื่อมั่นในตัวเอง และเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นคนที่มีความเด็ดเดี่ยว เข้มแข็ง พร้อมสู้กับทุกสถานการณ์ อย่างไม่ต้องหวาดกลัวอะไร นอกจากนี้การยืนให้ได้ด้วยตัวเองนั้น ก็ถือเป็นเรื่องสำคัญ เพราะถ้ายังคอยยึดติดกับคนรอบข้าง อาจทำให้เราไม่มีวันก้าวออกจากเซฟโซน ที่กำลังใช้ชีวิตอยู่ได้เลย ข้อที่ 3 ถอยห่างจากคนทัศนคติลบ บางครั้งการอยู่ใกล้กับคนที่คิดลบมากๆ ก็อาจพาให้เราได้รับพิษร้ายจากคนเหล่านี้ได้มากเช่นเดียวกัน เนื่องจากคนพวกนี้มักจะเปรียบเสมือนกับตัวดูดพลัง คอยดูดความสุขของคนอื่นด้วยการขัดขวางความคิดดีๆ เห็นต่างในแบบที่ไม่ค่อยสร้างสรรค์ หรือคอยบั่นทอนจิตใจให้เราอ่อนแอลงอยู่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นหากไม่จำเป็น อย่าเอาตัวเข้าไปอยู่ใกล้เลยซะจะดีกว่า ข้อที่ 4 หยุดฟังเสียงคนอื่น แต่เลือกฟังเสียงของหัวใจเรา ก็คล้ายๆกับการหยุดแคร์คำพูดของคนอื่นนั่นแหละ เพราะคนเราทุกคนควรได้เป็นตัวของตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเอง รักและเคารพในสิ่งที่ตัวเองเป็น ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็นับเป็นอีกหนทางหนึ่งที่จะช่วยทำให้คุณสตรองและแข็งแกร่งต่อการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้น เพราะถ้าหากเรามัวแต่ฟังคำพูดของคนอื่นมากไป จนละเลยหัวใจตัวเอง แน่นอนแล้วว่าความสุขคงเกิดได้ยาก และเมื่อความสุขเกิดยากแล้ว มันอาจเป็นการทำให้เราอ่อนแอ และอ่อนไหวง่ายตามไปด้วยนั่นเอง